รอบนี้ต้องเป็น16แล้วค่ะ มา อย่านะคะ อย่านะคะ โอเค ไปค่ะ โอ้มันแล้วก็กึ๋ยมันแล้วก็กึ๋ยไข่ดอก สวยค่ะ เลิศ ต่อเนื่องไปเลยค่ะ ตะวันโพลเพลเริ่มพบค่ำเราเริ่มหิวน้ำไข่ดอก น้ำที่มันเหลืองๆอ่ะ สวยค่ะ มา ลองดูกันค่ะรอบนี้เนาะ ถ้ามันได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเจ๊ก็ พอแล้วแล้วกันเนาะ ไปหาของกินดีกว่าไข่ดอก เริ่มค่ำละ ค่ะ สวยค่ะ เหลือ10หมุนเนาะ มาดูกันค่ะว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าค่ะ สวย เคต่อเนื่องค่ะ สวยงามค่ะ 10ช่อง3มา โอ้โห สวยงามตามสั่งไข่ดอก โอ้ย ประทัดสวยค่ะ เลิศค่ะ กำไรมาแล้วค่ะ โอ้ย ยังมีเป็นชุดค่ะ เวลิกูดค่ะ ตบมือค่ะ กำไรมาแล้วค่ะ ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าอย่างนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไง หรือว่าไปลองมาแล้ว มาคอมเมนต์ใต้คลิปเจได้เลยเนาะ มาลองดูค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ เผื่อได้เผื่อโดนเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ไงก็มาคอมเมนต์ได้ อย่าด่าแรงนะคะ เจ๊ด่ากลับเด้อ <laughs> ขอโทษนะ อ่ะ มาต่อค่ะ อึสโอเค เป็นชุดไข่ดอก สวยค่ะ 6หมุนค่ะ ได้มา 1,696 บาทแล้วค่ะ สวยค่ะ เลิศไป ยาวไปค่ะแปะ มาค่ะ 4หมุน อ่างเปาตัวกายค่ะอีดอก 2,384 บาทแล้วค่ะ มา ชนะเลิศไปเลยค่ะ number one สวยค่ะแปะ สวยกับผีติดไม่คำนวณ <laughs> อีดอก โอเค ไปค่ะ โอ้ย กบทองค่ะ 3,696 บาทแล้วค่ะ มึงเอ๋ย เลย2หมุนค่ะ ติด 5,000 ไหมเอ่ย ถึงไหมโอเค ลูก10ถึงไหมคะ 5,000 โอ้โห นิดเดียวค่ะ ไม่ถึงเนาะ ได้มา 3,728 บาทค่ะ โอเค พอค่ะ เลิกค่ะ